สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับ คลิปนี้นะครับก็มานำเสนอเหรียญที่ออกแบบได้สวยงามมากนะครับ เรียกว่าเหรียญมหายันนะครับ เทวานิมิตนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ เหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ปางโพธิสัตว์นะครับ จัดสร้างโดยท่านอาจารย์หม่อมนะครับ นิรนามไตรภูมินะครับผม นี่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นรอยพระพุทธบาทนะครับ นี่ปลุกเสกที่ศาลนเรศวรพระนเรศวรมหาราชนะครับ จังหวัดอยุธยานะครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ นี่เป็นเหรียญที่ออกแบบลักษณะคล้ายๆกับเหรียญหมื่นยันนะครับ ของเสด็จพ่อกรมหลวงและเหรียญลูกระเบิดนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะมาส่องรายละเอียดกันดูนะครับ องค์นี้ที่พบเห็นในคลิปนี่เป็นเนื้อเงินนะครับ จะสร้างน้อยหายากมากนะครับ นี่ นี่รายละเอียดของเนื้อเงินนะครับ จะคมชัดเจนมากนะครับ นี่หลวงปู่ทวดลักษณะเศียรใหญ่นะครับ นี่แล้วก็แบมือสองข้างนะครับ นั่งบนเรือ เหยียบน้ำทะเลแบบนี้นะครับ แล้วก็มีบาทอยู่นะครับ นี่มือหลวงปู่ทวดนะครับ จะเป็นเลขจะเป็นตัวยันด้วยนะครับ นี่ บาทนะครับผม ลักษณะยันที่เรือก็มีนะครับ นี่เหยียบน้ำทะเลเป็นน้ำคลื่นทะเลนะครับ นี่ดูอักขระยันบนพื้นเหรียญนะครับ สวยงามมากนะครับ นี่แล้วก็มีช้างอยู่ มีช้างอยู่สองตัวด้วยนะครับ ช้างคู่นะครับ นี่ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็ต้องมีหนึ่งตัวนะครับผม นี่ดูนะครับ อักขระเลขยันนะครับ ชัดเจนมากนะครับ นี่เส้นรัศมี ชัดเจนมากนะครับ คมๆเล็กๆแบบนี้นะครับ นี่เป็นเหรียญที่ออกแบบได้สวยงามนะครับ น่าบูชาน่าสะสมมากนะครับ นี่ เหรียญเงินจะคมชัดเป็นพิเศษนะครับ เพราะเพราะว่าเป็นโลหะที่อ่อนนะครับ สามารถ ปั๊มแล้วเกิดความคมชัดมากนะครับ นี่ นี่ตรงนี้เป็นยันลักษณะฝ่าเท้าด้วยนะครับ นี่ทั้งสองข้างนะครับผม นี่นะครับชัดๆนะครับ นี่ ตรงนี้เป็นพระคาถานะครับนะโมโพธิสัตโตนะครับ นี่ ชัดเจนนะครับ ขอบด้านข้างนะครับ นี่ตั้งฉากพร้อมพร้อมกับเส้นรัศมีเล็กๆนี่นะครับ สวยงามมากนะครับ นี่สวยงามมากนะครับ ด้านหน้านะครับ คราวนี้มาดูด้านหลังนะครับซึ่งเป็นรอยพระพุทธบาทนะครับ นี่ รายละเอียดคมชัดมากนะครับ นี่มีขนาดเส้นที่เล็กแต่ว่ามีความคมชัดมากนะครับ นี่ นี่นะครับนิ้วพระพุทธบาททั้งห้านิ้วนะครับ อักขระยันต์นะครับดูนะครับคมชัดสุดๆเลยนะครับ ด้านหลังก็ปรากฏเส้นรัศมีเช็คเช่นเดียวกันนะครับ นี่เทวดานะครับ นี่พระแม่ธรณีนะครับบีบมวยผมนะครับ นี่ออกแบบได้มีความสวยงามมากนะครับ นี่ นี่นะครับดูนะครับรายละเอียดคมชัดมากเลยนะครับ ตัวหนังสือไม่มีผิดเพี้ยนเลยนะครับ นี่บริเวณฝ่าเท้าหลวงปู่ทวดนะครับเห็นเป็น เป็นรูปนักษัตรเลยนะครับนี่ น่าจะเป็นปีนักษัตรนะครับ นี่ตรงกลางก็เป็นพระธรรมจักรนะครับ รูปจักรนะครับ นี่ยันคมชัดมากนะครับ ขอบด้านข้างนะครับตั้งฉากคมชัดนะครับเม็ดไข่ปลานะครับผม นี่ชัดเจนมากนะครับ นี่สวยงามมากนะครับ นี่ ด้านหลังนะครับขอบข้างนะครับ ขอบข้างเป็นขอบข้างปั๊มนะครับตัดกินครึ่งแล้วก็มีรอยฉีกขาดนะครับ รอยตัดค่อนข้างจะละเอียดนะครับเพราะว่าเป็นเครื่องจักรยุคใหม่นะครับ นี่รอยตัดละเอียดมากนะครับ ตัดครึ่งหนึ่งแล้วก็มีรอยฉีกขาดนะครับ เป็นเม็ดทรายนะครับ ฝั่งนะครับ เหมือนกันนะครับ นี่ฝั่งนี้ตัดค่อนข้างสุดนะครับ รอยตัดค่อนข้างละเอียดนะครับ นี่ นี่นะครับผม เนื้อเงินนะครับสร้างน้อยหายากนะครับ ออกแบบได้สวยงามมากนะครับ นี่ราคาอยู่ที่ความพอใจของทั้งสองฝ่ายนะครับ สวยๆก็ต้องว่างที่หลักหมื่นนะครับผม นี่สวยงามมากนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับและจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของ จังหวัดชุมพรนะครับจังหวัดระนองนะครับรวมถึงวัตถุมงคลของแต่พ่อกรมหลวง และวัตถุมงคล ยอดนิยมนะครับที่ผมสะสมไว้นะครับ นี่ องค์ในคลิปนี่เป็นเนื้อเงินนะครับ สร้างน้อยหายาก แล้วก็จะมีเนื้อทองแดงด้วยนะครับผม เนื้อทองแดงขัดเงา เนื้อเดียวกับเหรียญลูกระเบิดนะครับ นี่เดี๋ยวไว้ผมมาแนะนำกันอีกนะครับ นี่ช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ สามารถส่งรูปพระเครื่องมาให้ผมพิจารณาได้นะครับ ผมจะตอบกลับเฉพาะพระเครื่องที่ผมสนใจนะครับ นี่ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ